ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นฆาตกร ฝันเห็นฆาตกรพยายามจะเข้ามาทำร้ายท่าน แปลว่าอะไร ฝันเห็นฆาตกร ฝันเห็นฆาตกร พยายามจะทำร้ายคุณ ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย มีคนคิดร้ายคุณ บุคคลผู้นี้เป็นผู้ชายที่จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต เป็นคนไม่ดี มีผู้ชายที่จิตใจไม่ดีคิดร้ายคุณ คุณควรจะถอยออกมาจากปัญหาต่างๆ เรื่องไม่ดีและปัญหาต่างๆ มันจะได้จบลงด้วยดี คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากทางไกล ได้เงินจากต่างประเทศ ตอนนี้มีคนอิจฉาริษยาคุณอยู่ บุคคลผู้นี้เป็นผู้ชายที่คุณน่ะเลิกคบไปแล้ว เป็นคนที่คุณเลิกคุยเลิกคบไปแล้ว ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน เขาอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคุณก็ได้ หลังจากนี้คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานของคุณ ไพ่ชุดนี้เตือนว่าคุณควรระมัดระวังในการคบคน คุณควรเลือกคบแต่เพื่อนที่ดี ให้เลือกคบแต่เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร ไม่งั้นชีวิตของคุณเนี่ยมันจะมีปัญหามีเรื่องวุ่นวายเข้ามา เลขนำโชค สอง เก้า สอง เก้า เก้า สอง ค่ะ